สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 8-14 พฤษภาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนางสาวกิติมา ติรเศรษฐเสมา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดอบรม โครงการส่งเสริมผู้สูงอายุในอาชีพที่เหมาะสมกับวัยและประสบการณ์ จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีพุทธศักราช 2565 กิจกรรม 1 อำเภอ 1 ภูมิปัญญา รุ่นที่ 3 หลักสูตรวิทยากรถ่ายทอดทักษะการประกอบอาชีพ หมอลำ จัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ศูนย์การเรียนรู้หมอลำอำนาจเจริญ เลขที่ 91 หมู่ที่ 4 ตำบลปลาค้าว อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคม จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับอัยการจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญ แรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้แทนสำนักงานพัฒนาฝีมือจังหวัดอำนาจเจริญ จัดหางานจังหวัดอำนาจเจริญ และประกันสังคมจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุม ที่ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ บูรณาการให้ความรู้กฎหมายคุ้มครองแรงงานแก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชน จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับสำนักงานบังคับคดีจังหวัดอำนาจเจริญ และสำนักงานสรรพากรพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ในรายการรอบรั้วยุติธรรม จังหวัดอำนาจเจริญ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดอำนาจเจริญ FM 103.25 เมกะเฮิรตซ์
สสค.อำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน